นี่นะครับวันนี้จะพามาชม สายไอระบายนะครับที่ถอดออกวันนี้เป็นวันที่สองนะครับเมื่อวานวิ่งไป สี่ร้อยสิบห้ากิโลนะครับจับทริป A ทริป B ดูแล้วนะครับเมื่อวาน สี่ร้อยสิบห้ากิโลแล้วก็จะมาดูกันว่า ไอระบายที่มันออกมามันจะเยอะแค่ไหนนะครับ มันยังมัดไว้เหมือนเหมือนเดิมนะครับยังมัดไว้ที่เดิม ยังไม่ไม่ได้หากระป๋องอะไรมาใส่ให้มันดีๆนะครับ ขึ้นมาดูมันหกหมดแล้วมั้ง สี่ร้อยกิโลมันจะเป็นยังไงเนี่ยยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะครับ หรือว่าเท่าเดิม อืม เยอะกว่าเดิมนิดนึงนะครับแต่มันจะเหนียวเหนียวมันจะระเหยน่าจะระเหยออก ไปเยอะด้วย นี่ครับข้างในดูข้างใน นี่ครับ มันไหลๆนี่นะ ก็เยอะอยู่นะครับ แต่ในมันจะเหนียวกว่าเดิมเพราะว่าน่ามันน่าจะระบายออก แต่มีพี่คนหนึ่งเขาบอกว่ามีพี่ท่านหนึ่งเขาบอกว่าให้ถอด แผงอินเตอร์ออกมาล้างนะครับ เดี๋ยวว่างๆน่าจะ ลองถอดออกมาล้างดูนะครับ แต่ไอระบายนี่ผมจะถอดระบายทิ้งแบบนี้นะครับแต่ว่าต้องหา ถังมาดักดักแล้วก็ โยงไปด้านด้านล่างไปข้างหลังนะครับ มัน พี่ในกลุ่มเขาแนะนำมานะครับก็ต้องหากระป๋อง มาใส่ แต่แต่ผมจะไม่ปล่อยทิ้งแบบให้มันหยดตามพื้นนะครับผมก็เลยหาดักไว้อย่างนี้ดีกว่า แล้วก็เวลามันเยอะค่อยปล่อยทิ้งนะครับ วันแรกวิ่งไปสามร้อยกิโลนะครับวันที่สองนี่ก็สี่ร้อยสิบห้ากิโล สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดร้อยกิโลแล้วนะครับเกือบพันโลแล้วนะครับ หลังจากปล่อยสายระบายไอนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยังไม่ได้ไป มุดเข้าไปดูไอ้นี่เลยนะครับไอ้ ออยออยน้ำมันเครื่องตัวที่เปลี่ยนมาใหม่ ต้องเอามือไปลูบๆดูตรง ตรงด้านหลังมันนะครับมันมันบวมหรือมัน ตัวเก่าอ่ะมันบวมเลยนะครับตัวเก่า ตัวเก่าผมยังเก็บไว้อยู่นะครับมันยังใช้ได้ ไว้เป็นอะไรสำรองนะครับ ก่อนที่มันแตก มันแตกมันไม่ได้แตกเร็วขนาดนั้นนะครับ ก่อนที่มันแตกแล้วมันก็ค่อยซึมซึมออกมาเราสังเกตดูที่น้ำนี่ก็ได้ เห็น พี่ๆหลายคนที่รถเขาออยแตกครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยได้สังเกตนะครับ ถ้าสังเกตจากหม้อพักถ้ามันเริ่มดำหรือ เหมือนมีน้ำมันเครื่องอ่ะเราอันนั้นก็ ป้องกันได้ก่อน ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต้องล้าง เซ็นเซอร์ด้วยนะครับเนี่ย เอออีกอย่างนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมระบายถอดสายระบายไอผมว่าเหมือนรถมันวิ่งดีกว่าเดิมนะครับ เหมือนมันประหยัดน้ำมันขึ้นกว่าเดิม อันนี้ความคิด ส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวพี่ๆว่ายังไงก็ คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ว่ามันจริงไหมแต่ว่ามันมันประหยัดขึ้นกว่าเดิมนะครับ เหมือนมันวิ่งดีกว่าเดิมด้วย นี่ผมจะเก็บไว้ที่เดิม หาซื้อท่อนี้ยังไม่ได้นะครับเนี่ยท่อหนึ่งนิ้วเนี่ย เพื่อที่จะมาสวมตรงนี้สวมแล้วก็ ต่อไปด้านล่างแล้วก็ไปหา กระป๋องเรืออะไรนะครับไปดักไว้ข้างล่าง เหมือนพี่ในในกลุ่มเขาแนะนำมานะ แบบอย่างเขาส่งมาให้ดูใน ในคอมเมนต์นะครับ ผมว่าน่าจะทำแบบนั้นแหละ มันจะได้ไม่ต้อง สิ้นเปลืองงบเยอะนะครับเอาแบบง่ายๆที่มันใช้ได้ ว่ารถผมมันวิ่งทุกวันอยู่แล้วครับวิ่งทางไกลทุกวัน แล้วก็ ประมาณอาทิตย์หน้าก็จะไปโคราชอีกแล้วนะครับเนี่ย วิ่งทางไกลอีกแล้วโคราช โคราชไปกลับก็เกือบห้าร้อยกิโลหกร้อยเกือบเกือบนะครับประมาณนั้น แต่เฉพาะไปก็สองร้อยกว่าโลแล้วไปกลับ ตีไปสักห้าร้อยกว่าโล นี่นะครับ รถผมตอนนี้วิ่งไปสองแสนสองแสนสี่หมื่นโลแล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มาให้ชมประมาณนี้นะครับ หลังจากถอดไอระบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ